สวัสดีครับวันนี้จะแนะนำครับเว็บไซต์จำลองการมองเห็นนะฮะเรื่องของสายตาสั้นสายตายาวแล้วก็เป็นโรคทางสายตานะครับจริงๆแล้วก็เป็นสื่อสอนนักเรียนได้นะฮะสมมติว่าเรามีเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์เข้าไปที่แคปชั่นนะครับว่ามีเว็บไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัว simulator นะฮะอันนี้จำลองของสายตาสั้นนะฮะนี่ถ้าเกิดเราสายตาสั้นเพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยค่อยๆมัวใช่ไหมฮะอันนี้อาจจะสอนเด็กๆนะเด็กๆอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองสายตาสั้นนะฮะอาจจะถามว่า เด็กๆนั่งที่โรงเรียนแล้วเนี่ยเห็นกระดานดำไม่ชัด เบลอๆอย่างนี้หรือเปล่านะฮะแปลว่าถ้าเบลอนี้แปลว่าเด็กเริ่มสายตาสั้นแล้วนะครับถ้าสายตาสั้นเยอะขึ้นนะฮะก็จะมัวมากขึ้นมัวมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงมัวเกือบจะทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบ ตรวจสอบเรื่องสายตาสั้นถ้าเด็กๆนี้ใช้มือถือกันเยอะนะครับใช้คอมพิวเตอร์เยอะเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นการทดสอบหรือสอนได้ว่าถ้าเห็นภาพอย่างนี้แนะนำว่าให้ไปหาหมอไปวัดสายตาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อีกเว็บหนึ่งก็น่าสนใจนะครับผมเป็นเว็บที่สอนเรื่องของโรคทางสายตาเยอะมากเลยนะครับผมอันนี้เป็นเว็บนี้นะฮะ My Eye Doctor นะครับผมตัวนี้นะครับ เริ่มต้นนะฮะเป็นแบบสายตาสั้นก่อนนะครับก็คืออันนี้สักสั้นน้อยๆไปยังสั้นมากๆนะครับก็จะเห็นป้าย ถนนเนี่ยมัวมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็คือ อันนี้คือบอกว่าแสงจุดรับแสงเนี่ยนะครับมันตกผิดที่นะครับผมทำให้โฟกัสไม่ได้นะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นสายตาสั้นแบบ จุดวัดแสงตกติดที่นะครับตกผิดที่นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ จุดวัดแสงตกขึ้นมาด้านหน้าของเลนส์นะฮะทำให้มองภาพใกล้ๆเนี่ยมัวนะฮะอันนี้คือไม่จำเป็นต้อง สูงวัยนะฮะคือเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยก็สายตายาวได้นะครับเนี่ยฮะเพราะว่าจุดรวมแสงมันตกผิดที่ครับอยู่ด้านหน้าของเลนส์หรือว่าอยู่ด้านหลังของเลนส์ก็จะทำให้เกิดเป็นการทำเป็นสายตาสั้นสายตายาวอย่างนี้ได้นะครับ ถัดมาฮะอันนี้เป็นสายตายาวสำหรับ คนที่สูงอายุขึ้นมาฮะอย่างวัยสี่สิบขึ้นเนี่ยฮะสังเกตว่ามันจะโฟกัส ภาพใกล้ๆไม่ได้ครับผมนะฮะก็ค่อยๆมัวฮะที่ใกล้ๆเนี่ยต้องยืดแขนออกไปนะครับผมเนี่ยฮะอย่างรีโมทเนี่ยพออยู่ใกล้จะมองไม่ชัดใช่ไหมฮะ จากเริ่มต้นที่ชัดอย่างนี้นะครับค่อยๆไม่ชัดอันนี้คือสายตายาวนะฮะเกิดตามอายุขัยก็เป็นแบบนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นตาบอดสีครับผมนะฮะคนตาบอดสีเนี่ยจะเห็นสีแดงเนี่ยนะครับมาอาจจะเกิดไม่เป็นไม่มากก็เห็นสีไม่สดนะครับถ้าเป็นมากๆเนี่ยฮะก็สีก็จะไปเป็นเขียวแทนเลยอย่างนี้นะครับผมออกเป็นแนวนี้นะฮะอันนี้คือคนที่เป็นตาบอดสีนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกโรคหนึ่งนะฮะคือว่าตัว เลนส์ของเขาเนี่ยนะครับ มีความเบลอนะฮะของความโค้งไม่เท่ากันนี่ทำให้มันเกิดภาพมัวได้ในทุก ระยะเลยเนี่ยครับผมนะครับก็จะเป็นมากก็จะมีฟุ้งนะฮะมีมีฟุ้งมีเบลอนี่นะครับก็เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเกิดจากเลนส์ตัวเลนส์สายตาเราเองเนี่ยนะครับผมนะครับ อีกส่วนหนึ่งอันนี้เกิดจากเรื่องของเส้นประสาทตาเนี่ยครับมีการสูญเสียไปนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของแรงดันดวงตากลางเนี่ยครับทำให้เกิดการมองไม่เห็นตรงข้างๆเข้ามานี่นะครับผมอันนี้ก็ถ้าเป็นมากๆก็อาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้อย่างนี้นะครับผม อีกอันนึงก็คือบอกว่าเป็นความโค้งการสะท้อนแสงของเลนส์นะฮะอันนี้คือการสะท้อนแสงของเลนส์ที่ไม่เท่ากันน่ะเกิดโฟกัสที่ไม่เท่ากันในทุกระยะเลยครับผมอันนี้คือเกิดการโฟกัสไม่เท่ากันนะครับเมื่อกี้ที่เล่าไปนี้เป็นความฟุ้งนะฮะคือความโปร่งความใสของเลนส์นะครับไม่ไม่เท่ากันนะครับก็เลยทำให้ฟุ้งอย่างนี้นะครับอันนี้ฟุ้งนะฮะส่วนตัวนี้ก็คือ เรื่องของการสะท้อนแสงไม่ดีนะครับก็เป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้คือเรื่องของดวงตานะฮะ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดในเรื่องของคนอันนี้บอกว่าเป็นวัยชราก็คือกล้ามเนื้อดวงตา สูญเสีย ไปนะฮะมันค่อยๆมืดนะครับก็จะมองไม่เห็นตรงกึ่งกลางของภาพนะครับ อันนี้คือเป็นเยอะก็จะมองไม่เห็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ผมว่าก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีเหมือนกันนะฮะเอาไว้เรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปผูกโยงเรื่องของการสอนเรื่องของการสะท้อนแสงเรื่องของเลนส์ต่างๆได้นะครับผ่านทางสิ่งใกล้ตัวฮะเป็นเรื่องของดวงตาของเราเองเนี่ยที่จะมีจุดรวมแสงอยู่ข้างหลังจุดรวมแสงอยู่ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นภาพทำไมเบลอข้างหน้าเบลอข้างหลังนี้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นโรคของตามอายุไขนะฮะถ้าอายุเยอะก็จะสายตายาวอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวจะโพสต์แคปชั่นไว้นะครับในส่วนของเว็บลิงก์นะครับยังไงก็ลองเอาไปใช้เป็นสื่อการสอนก็ได้นะครับหรือว่าทดสอบดูได้ว่าอ๋อสายตาสั้นเป็นอย่างนี้นี่เองสายตายาวเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเพื่อนเราใส่แว่นอยู่เนี่ยเขามองไม่เห็นยังไงนะครับผม